สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็มาทำคลิป ทักทายแนะนำกันอีกแล้วนะครับ ก็ได้เหรียญมานะครับ นี่ได้มากี่เหรียญ1 2 3 4 5 5 เหรียญนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับ เป็นเหรียญเล็กๆนะครับ คลิปนี้คุยเหรียญหลักร้อยกันนะครับ ไม่ใช่เหรียญหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับ คลิปนี้คุยเรื่องเหรียญหลักร้อยกันนะครับ นี่ 5 เหรียญนี้นะครับ ซื้อมา 300 บาทนะครับ เดี๋ยวหลายท่านบอกเอ้ยหลักร้อยมันจิ๊บจ้อยจังเลยทำไมทำคลิป เหรียญถูกๆนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าเหรียญแบบนี้เจอกันได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ทำไมถึงขายได้ทำไมผมถึงซื้อมานะครับ เนี่ย1 บาท 2 บาท 3 บาท 3 บาท 50นะครับ3 บาท 50 เปลี่ยนเป็นเงิน 300 บาทนะครับ เปลี่ยนเป็นได้ยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ช่องผมนะครับ Saranrom Coin Channal เน้นรับซื้อเหรียญนะครับ ก็ขอให้เป็นเหรียญของทางช่องผมเท่านั้นนะครับ ช่องไหนทำคลิปส่งไปขายช่องนั้นได้เลยนะครับ ก็คือแบบ มีเยอะมากนะครับที่ส่งสอบถามกันมาทักผิดบ้างนะครับ อันนี้ช่องนี้หรือเปล่า ใช่ลายของ ช่องนี้หรือเปล่า คือไม่ใช่นะครับ ผมแจ้งตลอดนะครับ ก็คือลองเช็คชื่อช่องให้ดีนะครับ ก็จะได้แบบไม่เสียเวลานะครับอันนี้ผมซื้อมา 300นะครับ เดี๋ยวมาให้ดูเลยนะครับ ว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ผมได้เหรียญอันนี้นะครับ3เหรียญ นะครับ ได้เหรียญ50 สตางค์ปี 34 มา 3 เหรียญนะครับ อันนี้คือน้องเขาแบบรู้จักนะครับ สนิทกันนะครับ แล้วก็ส่งเหรียญให้ผมบ่อยๆนะครับ อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็มีอะไรก็ขอแบ่งเขานะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็อันนี้ได้มา 300 นะครับ นี่นะครับ ผมเคยซื้อเหรียญ5ปี 40 กับน้องเขาด้วยนะครับ หลายปีมาแล้ว แต่ก็คือเหรียญก็ไม่ได้อยู่กับผมแล้วนะครับ ซื้อมาขายไปนะครับ ก็อันนี้ก็ได้มานะครับ เหรียญ50 สตางค์ปี 34 ได้มา 3 เหรียญนะครับ เหรียญ50 สตางค์ปี 34 ก็รับซื้ออยู่นะครับ เหรียญละ 30-50 บาท จำนวนการผลิตค่อนข้างจะเยอะนะครับ เหรียญ50 สตางค์ปี 34 จากข้อมูลนะครับในหนังสือ คู่มือเหรียญนะครับ ก็ผลิตอยู่ที่ประมาณ 4 ล้านกว่าเหรียญ4 ล้าน6แสนกว่าเหรียญนะครับ นี่นะครับ เหรียญ50 สตางค์ปี 34 นะครับ เดี๋ยว แนะนำอีกนิดนึงนะครับ ชุดนี้ ผมซื้อมา 300 บาทนะครับ ก็มาพูดคุยมาแนะนำสบายๆนะครับ ก็ลองดูกันเพลินๆนะครับ 300 บาทผมได้อันนี้มา 3 เหรียญนะครับ นี่นะครับ50 สตางค์ปี 34 นะครับ อันนี้มูลค่าจริงๆอ่ะบาท 50 แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ได้เหรียญอันนี้ 2 เหรียญนี้มานะครับ นี่ <laughs> หลายๆท่านว่าซื้อมาทำไมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญแบบ ถ้าใคร มันก้ำกึ่งนะครับสำหรับคนที่แบบถ้ายังไม่ได้ศึกษาหรือไม่เข้าใจนะครับ หลายๆท่านอาจจะเป็น มองว่าเป็นเหรียญชำรุดก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ผมซื้อมานะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามองว่าเป็นเหรียญตัวเปล่า เหรียญยังไม่ได้ปั๊มนะครับมันแบบเหรียญตัวเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำคลิปรับซื้อนะครับ เพราะว่ามันก้ำกึ่งนะครับ ถ้าผมทำรับซื้อเหรียญแบบตัวเปล่าแบบเนี้ยนะครับ ก็คือราคามันก็ไม่สูง แล้วก็ ผมมีโอกาสที่จะ ได้เช็คเหรียญที่แบบโดนเจียโดนอะไรมาเยอะนะครับ ซึ่งผมกลัวว่าผมจะเสียเวลาหรือว่าตรงนั้น เพราะว่าผมไม่มีทีมงานในการตรวจสอบนะครับ เหรียญนี้ถ้าผมเจอนะครับ ในพื้นที่ ราคาไม่สูงนะครับ ผมก็ซื้อเก็บนะครับ อันนี้คือเหรียญตัวเปล่า เช็คยังไงนะครับ ผมต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าเหรียญตัวเนี้ยคือมันไม่มีราคา ไม่มีราคากลางในการซื้อขายในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มซื้อขายก็ออกจะแบบไม่ค่อยเล่นกันสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ ยกเว้นคนที่ชอบเก็บนะครับนี่นะครับก็คือ มันราคาไม่ได้สูงนะครับ ราคาอยู่ที่ความพอใจนะครับ อันนี้ เป็นเหรียญตัวเปล่าของเหรียญ1บาทรุ่นเก่านะครับ น้ำหนักเหรียญ1บาทรุ่นเก่าจะอยู่ที่ 3.4 กรัมนะครับ อันนี้น้ำหนักก็ประมาณนี้นะครับ 3.37 นะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ลักษณะผิวนะครับ ไม่ใช่แบบ โดนเจียหรืออะไรมานะครับ เป็นผิวดิบนะครับ แล้วก็ ผ่านการใช้งานมานะครับ นี่นะครับ ก็ได้มาก็เก็บนะครับ ผมก็เก็บไว้เยอะนะครับ เหรียญตัวเปล่าเนี่ยเหรียญตัวเปล่าผมเก็บไว้เยอะนะครับ นี่นะครับ ทั้งของ1บาทรุ่นใหม่แล้วก็1บาทรุ่นเก่านะครับ ของ1บาทรุ่นใหม่จะแม่เหล็กดูดติดนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือก็เก็บอยู่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญตัวเปล่าเหรียญที่ยังไม่ได้ปั๊มนะครับ อันนี้ของรุ่นเก่านะครับ เนี่ยก็จะเป็นที่ผมเก็บไว้ผมก็มีอยู่หลายเหรียญนะครับ อันนี้เป็นผิวเหรียญนะครับ ผิวเหรียญของเหรียญที่โดนเจียมานะครับ อันนี้ต้องแยกให้ออกนะครับ ก็อยู่ที่ทักษะอยู่ที่ ไหวพริบของแต่ละคนนะครับ ในการแยกแยะนะครับนี่นะครับ อันนี้เจียมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ น้ำหนักก็หายไปนะครับ อยู่ที่ประมาณ 3.28 นะครับ อันนี้ให้ดูเล่นๆนะครับ อันนี้เหรียญที่ซื้อเหมาน้องเข้ามานะครับ 3.38 นะครับ เหรียญตัวเปล่าก็คือเหรียญดิบที่ยังไม่ได้ทำการปั๊มขึ้นรูปนะครับ อันนี้ได้มา1เหรียญนะครับ อันนี้เหรียญเก่าที่ผมเคยมีเก็บไว้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 3.38 นะครับ อันนี้3 จุดอันนี้น้ำหนักค่อนข้างจะเต็มนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่ได้รับซื้อเป็นทางการนะครับคือมารีวิวมาแนะนำให้ดูนะครับพื้นฐานเหรียญนะครับมันมาอย่างนี้นะครับ 3.37 นะครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับเหรียญรุ่นเก่าก็คือแม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับน้ำหนักจะเยอะกว่านะครับนี่นะครับแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับแล้วก็เหรียญตัวเปล่ารุ่นใหม่นะครับอันนี้คือเป็นเหรียญของ รุ่นใหม่เลยนะครับก็คือแม่เหล็กดูดติดนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่3กรัมนะครับเนี่ย 3.03 3.9 2.99 นะครับเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นเหรียญดิบที่ยังไม่ได้ทำการปั๊มขึ้นรูปนะครับ อาจจะมีบางท่านสงสัยนะครับเอามาจากไหนนะครับเหรียญแบบนี้นะครับเคยมีนะครับเคยมีหลุดอยู่ในถุงเหรียญของกรมธนารักษ์ที่แบบ เอามาจ่ายแลกเอามาผลิตออกมานะครับแล้วก็มันมีเหรียญแบบนี้หลุดออกมาก็มีนะครับเจอในกลุ่มซื้อขายก็บ่อยนะครับเพียงแต่ว่า มันแบบ ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมคือเขาไม่เล่นกันซะส่วนใหญ่นะครับเขาไม่ค่อยเล่นกันนะครับอันนี้ก็คือการเก็บก็คือแล้วแต่คนชอบนะครับอันนี้เป็นเหรียญตัวเปล่านะครับ เนี่ยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ได้มาในคลิปนี้ก็เป็นเหรียญ เขาเรียกว่า off center นะครับผมจะใช้คำนี้แล้วนะครับผมจะใช้คำว่า off center นะครับถ้าผมบอกว่า off center ก็คือจะเป็นเหรียญที่แบบเหรียญปั๊มเบี้ยวปั๊มอะไรนะครับอันนี้ก็คือเป็นแบบ1 บาทนะครับปีพ.ศ. 2551 นะครับดูลักษณะนะครับ นี่นะครับคือ off center นะครับมันเบี้ยวเห็นไหมครับ อันนี้จะบางกว่าแล้วก็อันนี้จะหลุดมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักดูนะครับว่า เหรียญนี้น้ำหนัก 3.4 กรัมหรือเปล่านะครับ นะครับน้ำหนักก็โอเคนะครับอันนี้เป็นเหรียญ1บาทรุ่นเก่านะครับเหรียญ1บาทรุ่นเก่าก็คือน้ำหนัก 3.4 กรัมนะครับเหมือนกับตัวนี้นะครับอันนี้เหรียญดิบนะครับน้ำหนักก็ใกล้เคียงกันนะครับ 3.4 นะครับ อันนี้เหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับเนี่ยน้ำหนักก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นเหรียญ off center นะครับผมมีตัวอย่างเหรียญนะครับที่ off center เยอะๆนะครับเนี่ยเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับเหรียญนี้แบบนี้รับซื้อนะครับ500ถึง 2,000 นะครับน้ำหนัก ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ 3.38 นะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์อยู่นะครับอันนี้ก็คือมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนๆมีแบบนี้นะครับก็อยากแนะนำให้เก็บไว้ก่อนนะครับแบบเนี้ยเหมือนกับเล็กๆน้อยๆอ่ะ ผมซื้อได้ก็30 40 50 บาทแค่นั้นนะครับอยากให้เก็บไว้ก่อนนะครับถ้าเป็นเคลื่อนน้อยๆนะครับผมเน้น off center แบบนี้นะครับเยอะๆนะครับเยอะๆแบบนี้นะครับเนี่ยเหรียญนี้ถ้าเหมือนเหรียญนี้เลยนะครับเริ่มต้นที่500 บาทนะครับอันนี้น่าจะประมาณ 15% นะครับ คือ off center คือการเคลื่อนการเบี้ยวอะไรแบบนี้นะครับน่าจะประมาณ 15% นะครับลบ 15% นะครับ นี่นะครับก็ มาให้ดูนะครับเหรียญที่ได้มาในวันนี้ก็นี่นะครับ300 บาทนะครับคุยเรื่องเหรียญ หลักร้อยนะครับไม่ได้คุยหลักหมื่นหลักแสนนะครับคลิปนี้ <laughs> คุยกันสนุกสนุกนะครับนี่นะครับก็ได้มานะครับลองสังเกตดูนะครับเหรียญมันมีหลากหลายรูปแบบ นะครับเหรียญมีหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกที่จะเก็บ ให้เราเลือกที่จะค้นหาให้เราเลือกที่จะสะสมนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องรู้ก่อน ว่าเราชอบเหรียญแบบไหนนะครับยกตัวอย่างผมชอบเหรียญในกลุ่ม Error Coin แบบนี้นะครับผมก็ จะรับซื้อด้วยถ้าส่งมาขายผมก็จะเก็บสะสมนะครับเหรียญในกลุ่ม Error Coin แบบนี้นะครับอันนี้ยกตัวอย่างแบบ หาแนวของตัวเองให้เจอนะครับเนี่ยเหมือนเหรียญ Error Coin แบบนี้นะครับอันนี้เหรียญปั๊มด้านเดียวนะครับ นี่นะครับ เนี่ยผมก็จะเก็บแบบนี้นะครับ เลือกก่อนนะครับว่าเราชอบเหรียญชอบเก็บแบบไหนนะครับหรือว่าอาจจะเก็บเหรียญ ผลิตน้อยปีพศแบบนี้ก็ได้นะครับมันอยู่ที่ตัวเรานะครับก็เก็บตามที่เราชอบนะครับแล้วเราจะเก็บได้นานนะครับก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับส่วนตัวผมก็คือชอบเหรียญ Error Coin แบบนี้นะครับใครมีก็ส่งรูปมาดูส่งคลิปมาดูนะครับราคาโดนใจก็รับซื้อนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้1 บาท2 บาท3 บาท3 บาท 50นะครับชุดนี้3 บาท 50แลกเงินได้300นะครับจากน้อง ทีมงานที่ซื้อขายกันประจำนะครับ <laughs> แบ่งมาให้นะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channel คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ